Nothing beats a Jet two holiday.
Tung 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 sahur.
อะไรกันวะ
ท้ายกิจกรรมนะลูก จะมีคำถามท้ายกิจกรรมนี้นะครับ ตอนนี้เพิ่งกำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ
เฮ้ย โอ้หมาก็โต
หมาหมาหมาเหี้ย
เพราะฉะนั้นนะครับ
เออหมาหมาไหนหมา
รถก็จะพาเรา
เฮ้ย เฮ้ยกล้องว่ะ กล้อง
มองนี้นี่ว่า
อ่ะรถเกียรติวัดนะครับ
โอ้ โอ้ my god
หลังจากที่พวกเรานะครับสนุกสนานแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ
โอ้ my god
กับสถานที่ ที่มันก็คือบ้านเฮ้านะครับ
โอ้ my god
อันนี้แหละนะครับเขาเรียกว่า
โอ้โห my god อ่า โอ้ my god ดูดิ สวยงามมากเลยนะจ๊ะ แล้วก็เสียว <gasps> โอ้จุดเช็คอิน แปดสิบไป อยู่ไม้ทนแนกรถซาวทีมกันนะครับผม
นี่รถไอ้นี่รถเอ่อ
บาร์บีคิวนะครับ
รถบาร์บีคิวนะรถบาร์บีคิว
เดี๋ยวต้องบนรถนะครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้
รู้สึกยังไงกับการทัศนาทัศนศึกษาครั้งนี้ครับ
หูกูไปหมดแล้วครับ หูแบบ หูแบบไม่ได้ยินข้างหนึ่งแล้วครับ
เสียงดังจริงครับผม
แบบเสียงเสียงเพลงไม่พอนะครับ เด็กในรถมันร้องอีกนะครับ มันร้องหรือมันโหยหวนก็ไม่รู้ครับ โคตรแสบหูเลย
เต็มสิบเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ครับ
อ้าว
ให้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  ให้ให้เท่าไหร่ดีวะ
อ้าว
คือแบบ มันก็ดีอ่ะ แต่มันก็ดีแต่มันก็ไอ้นี่ เอาห้าจุดห้าได้ไหม
ห้าจุดห้า
ห้าจุดห้าแล้วคือ
โอเค
แล้วเป็นไงครับคุณ
สำหรับผม ผมให้หกจุดเจ็ดเต็มสิบโอเคครับ บ๊ายบายครับ ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ